มาดูว่า เรา ปลูก ผลไม้ เรียกว่า บริเวณมีประมาณเท่าไหร่แล้วก็ปลูก ให้เกิดประโยชน์ มีทั้งผลไม้มีทั้ง ผัก ที่จะมานำมาทำ อาหารได้ แล้วก็ปลูกไว้สองปี แล้วไอ้
นี่ค่ะ ที่ที่ดอกร่วงแล้ว อันนี้ดอกร่วงแล้วก็จะเป็นลูกเขียวแล้วตอนนี้เริ่มเริ่มโตแล้วแต่ว่านี่เอาห่อไม่กัน กันมาแมลงหนอนมามาต่อย มันจะเป็นลูกไม่ไม่พร้อมกัน มันจะทยอยออก มันมีทั้งที่เป็นลูกและยังไม่ออกลูก มีพันธุ์ พันธุ์ของภูเก็ต
ไหนไหนนี่อ๋อนี่พันธุ์ภูเก็ตเหรอ
เป็นสั เป็นสับปะรดกรอบ
สับปะรดกรอบพันธุ์ภูเก็ต
พันธุ์ภูเก็ต แต่ว่านี่ เพิ่งเพิ่งออกลูกมันก็ยังไม่ ยังไม่สุกทียังอ่อนอยู่ ไม่หอม
ครับครับ เราเดินผ่านมาก็ก็มีแม่ปลูกพริกไว้ด้วยเนาะ
พริกขี้หนู
โอ้มะเขือมะเขือมะเขืออะไรเนี่ย เห็นไหม
มะเขือ มะเขือยาวแต่ว่าเป็นพันธุ์ไม่ใช่ลูกยาวมากลูกป้อมๆปกติมะเขือยาวจะลูกยาวๆอันนี้ พันธุ์ลูกป้อมๆแต่อร่อยกว่าพันธุ์ลูกยาว
อ้าวแต่เป็นพันธุ์มะเขือยาวเหรอ
เป็นพันธุ์มะเขือยาว
แต่ของปากใต้
ของทางทางทางใต้แหละ พันธุ์ป้อม
ไปหยิบดูที่
ๆพันธุ์ลูกป้อมๆ ใช้ใช้ผัด
อ๋อใช้ผัดเหมือนกัน
ใช้ผัดไม่ใช่เป็นมะมะเขือลูกกลมๆที่กินกับน้ำพริกไม่ใช่นะเป็นมะเขือยาวที่ใช้ผัด
แต่ถ้ากินกับน้ำพริกได้ไหม
ก็ ส่วนมากเขา
เขาไม่นิยม
ไม่นิยมเพราะผัด
อร่อยไหม
ก็รสชาติก็เหมือนมะเขือยาวแต่ ยาวที่ลูกยาวๆนั่นแหละ
ปีนึงออกหลายครั้งไหมเงี้ย
ก็ออกตลอดอ่ะ ออกออกตลอด
ไปไหนอีก
ก็จะไปออกทางนี้ทางนี้อะไร
มีอะไรให้ดูบ้างตรงนี้ มีถั่วให้ดูไหม
เนี่ยถั่วมันเพิ่งนี่ไงยังไม่ออกดอกแต่แต่เกือบออกดอกเนี่ยเพิ่งออกดอกเอง
อืม
ถั่วฝักยาว
อืม อ่ะไปไป มีถั่วพูด้วย จิ้มน้ำพริกทั้งนั้น อันนี้ลูกเขยชอบอ่ะดิ
เนี่ยพริกอะไร
ไหนถั่วฝักยาวซะเอ้ยถั่วถั่วพูอ่ะ
เนี่ยต้นถั่วพลู
ไปดู
เพิ่งจะออกฝัก เนี่ยฝักมีบ้างแล้วแต่ว่ายังไม่ออกไม่
เขาเรียกว่า สวนครัวรั้วกินได้ ไหนถั่วพูถั่วพู
เนี่ยถั่วพลูแต่ว่า กินได้แล้วเนี่ยแต่ว่าออกยังไม่เยอะเท่าไหร่ฝัก
เพิ่งปลูกเหรอ
เพิ่งเพิ่งปลูกใหม่ก็มันทยอยออกเรื่อยๆเนี่ยฝักแต่ว่ามีมีฝักแล้วกินได้ <laughs> แต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่
มีมดด้วยนะ
มีมด
มดมากินก่อน
<laughs> มดแดง ว่านี่พริกขี้หนูสวน
ไหน
พริกขี้หนู
โอ้ เผ็ดไหมเงี้ย
เผ็ดมากเลย <laughs> จี๊ดจ๊าดอร่อย
จี๊ดจ๊าดเลยนะ โหดกอ่ะต้นนี้ดกอ่ะ
ข้างหน้าบ้านก็มีหลายต้นกระโดดลง
อ๋อ แล้วเราไปทำอะไรมั่งส่วนมากซุปน้ำพริก
น้ำพริกเอาตากแห้งมั่ง
อ๋อ ตากแห้ง
เป็นเยอะก็ไปตากแห้งทำพริกพริกแห้ง เป็นพริกพริกขี้หนูแห้ง
ผักบุ้งด้วยเหรอ ผักบุ้งอะไรบุ้งจีน
ผักบุ้งจีน
อ๋อ ที่ผัดไม้กินเนี่ยเหรอ
ใช่ผักบุ้งจีนที่ผัด
เออ แม่เข้าใจทำเนาะ มีผักบุ้งจีนแล้วอะไรบ้างเหรอ ไทยด้วยเหรอ
ตะไคร้แต่ <laughs> เอาไป ตะไคร้อันเพิ่งปลูกใหม่แต่ว่าที่นั่นก็คือตัดเอาไปขาย
อ๋อ ตะไคร้ขายได้ด้วย
ตะไคร้ตัดไปขายมาแล้วแต่นี่เพิ่งเพิ่งปลูกใหม่
เนาะ คือเนื้อที่ ก็ปลูกสามารถปลูกได้เต็มอัตราศึกเลย แล้วก็
รอบๆบ้าน
มีประโยชน์ทั้ง ว่ากินแล้วก็ยังขายได้นะ มีคนไปติดต่อซื้อนะครับ โดยเฉพาะ ไอ้แก้วมังกรเนาะ แก้วมังกรกล้วย กล้วยเรามีกี่พันกล้วย
กล้วยมีผักมีกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม กล้วยเล็บมือนาง กล้วยกล้วยไข่
โอ้สี่เลยนะ
สี่พัน
สี่พันเลย กล้วยอะไรนะ
กล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยเล็บมือนางสี่พันื
อ ม แล้วก็ ถ้ามันสุกมากก็มีการเอามาตากแดด แล้วก็ทำเป็น
กล้วยตาก ตากธรรมชาติ
กล้วยตาก ธรรมชาติ หวานเหมือนกับใส่น้ำผึ้งเนาะ
<laughs> แต่ไม่
แล้วก็
แต่ไม่ได้ใส่น้ำผึ้ง
อ๋อ แล้วก็ อันนี้เรากินแล้วก็รู้สึกอร่อยนะ แม่แม่ แม่เก่งอะ แล้วก็ คือท่านผู้ชมฟังดูนะครับ แล้วก็สามารถไปทำได้นะ ผมเห็นแล้ว เขาเรียกอะไรนะ เศรษฐกิจพอเพียงก็ได้นะ นะ
ปลูกข้างๆบ้าน
แทบ แทบไม่ต้องซื้ออะไรจากตลาดมามา
ข้างๆบ้าน <laughs> หา
เออของปลูกข้างบ้านเนี่ย
เก็บหากินได้สะดวก
เออ มีประโยชน์จริงเลย